พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดอำนาจเจริญครับผู้ชมครับว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะเป็นประธานในการเปิดการอบรมเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐนะครับเพื่อขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์แผนพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญตามโครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลและยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นนะครับซึ่งภายในงานก็มีนางวาสนาแถวเพชรครับประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญพร้อมทั้งนางอัชราสิริจันทร์นะครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอำนาจเจริญและก็เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐของจังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมพิธีเปิดและก็ร่วมอบรมในเทื่อนี้นำนะครับโดยก็มีกลุ่มเป้าหมายนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานราชการในจังหวัดอำนาจเจริญร่วมกว่า สามสิบ คนครับผู้ชมครับซึ่งก็มีวิทยากรนะฮะจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองอุบลราชธานีนะครับนำโดยนายดุสิตสิงห์คีรีครับผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองอุบลราชธานีและคณะพร้อมทั้งนะครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอำนาจเจริญผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารและคณะวิทยากรจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญนะครับร่วมแลกเปลี่ยนและกับบรรยายความรู้นะฮะด้านการประชาสัมพันธ์นำนะครับ